สวัสดีครับ ผมเน PerforHealth วิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอน สาม เทคนิคที่จะทำให้เสียงฮาร์โมนิก้าของคุณเนี่ยมีลูกคอมีเสน่ห์มากขึ้นฟังดูน่าหลงไหลนะครับสามเทคนิคนั้นได้แก่ หนึ่ง เทคนิคการ ป้องนิ้ว สอง เทคนิคการตีพรมนิ้ว และ สาม เทคนิคการตีลิ้น ขึ้นลงแบบนี้นะครับซึ่งฮาร์โมนิก้าที่ผมจะนำมาใช้สอนวันนี้เป็นฮาร์โมนิก้าคีย์ จี สิบ ช่อง ครับ เทคนิคแรกก็คือเทคนิคการ ป้องนิ้วนะครับเพื่อให้เสียงมันมีลูกคอมัน มันเพราะขึ้นนะครับ ทีนี้ลองดูดดูบ้าง เทคนิคนี้นะครับให้เราใช้นิ้วจับไปที่ฮาร์โมนิก้าสองนิ้วแบบนี้ นิ้วสามนิ้วนี้เรียงชิดติดกันแบบนี้นะครับ มืออีกข้างหนึ่งทำมือโป่งๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ป้อง ปิด ปิดไปที่ช่องว่างบริเวณมือที่เราจับฮาร์โมนิก้านะครับ ปิดไป แล้วเราก็เป่า แค่นี้นะครับ ปิดแล้วก็เปิด ปิดแล้วก็เปิดเร็วๆ อ่า นี่ก็ก็คือเทคนิคการ อ่าป้องมือนะครับ ถ้าใครรู้ชื่อจริงๆของมันนะครับ ก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอให้ผมด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน เป็นการฝึกจาก อ่า อ่า จากประสบการณ์ตรงแล้วก็ลอง พลิกแพลงดูนะครับ เทคนิคที่สองนะครับ ก็คือเทคนิคการพรมนิ้ว ทำไมถึงเรียกผมถึงเรียกว่าพรมนิ้ว เพราะผมเอาชื่อมาจากการเป่าขลุ่ยไทยนะครับ อ่า เทคนิคการพรมนิ้วก็คือ ข้างหลังฮาร์โมนิก้าเราเนี่ยมันจะมีช่องเห็นไหมครับ ช่องเพื่อให้เสียงออกมา ทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ แต่เราจะ จับเหมือนตอนแรกเลยนะครับ เราจะเอานิ้วกลางเนี่ย ปิดไปที่ช่องด้านบน แล้วก็เปิด ปิด แล้วก็เปิด ปิด แล้วก็เปิดสลับกัน อ่า อันนี้ก็คือเทคนิคการพรมนิ้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าเทคนิคการพรมนิ้วเนี่ย เสียงมันจะไม่ค่อยชัดเท่ากับเทคนิคการป้องมือนะครับ อ่า การป้องมือเสียงมันจะชัดกว่า มันจะดู หนักแน่นกว่านะครับ แต่การพรมนิ้วเนี่ยส่วนมากผมจะนำไปใช้ในช่วงท้ายของเพลงนะครับ อย่างเช่น อ่าประมาณนี้นะครับ เสียงมันจะค่อยๆหาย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 ไปนะครับ อันนี้แหละก็แล้วแต่ว่าคนจะนำไปใช้นะครับ ต่อไปเทคนิคสุดท้ายอาจจะยากนิดหน่อยนะครับ เทคนิคนี้นะครับจะเหมาะกับคนที่จะใช้ขาจับฮาร์โมนิก้าแล้วก็ดีดกีตาร์ไปด้วยเป่าไปด้วย เราไม่มีมือเอามาป้องหรือไม่มีนิ้วมาพรมนะครับ เราใช้เทคนิคการตีลิ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือการเอาลิ้นขึ้นไปแตะเพดานด้านบน แล้วก็ลงล่าง แบบนี้สลับกันนะครับ เทคนิคก็คืออพูดคำว่าฮุนลูนะครับ เดี๋ยวลองพูดคำว่าฮุนลูพร้อมกันฮอนฮูกสระอุ นอหนู แล้วก็ลอลิงสระอู ฮุนลู พูดพร้อมกันสามรอบ ฮุนลู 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 อ่า จะสังเกตได้ว่าจังหวะที่เราพูดคำว่าฮุน ลิ้นเราจะแตะอยู่ด้านบน ฮุน ลู ลิ้นเราจะอยู่ด้านล่างนะครับ ทีนี้ให้เราพูดคำว่าฮุนลูแบบกระซิบสามรอบ ดังๆกระซิบแบบดังๆนะ ฮุนลู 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 อ่า ทีนี้ให้พูดคำว่าฮุนลูแบบกระซิบแบบรัวๆเลย สาม สอง หนึ่ง ไป ฮุนลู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  แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ไปพูดคำว่าฮุนลูใน ในตอนที่เรากำลังเป่าฮาร์โมนิก้าอยู่ อ่า ทีนี้ก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วของการขยับลิ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ถ้าเราไม่มีมือ ไม่มีมือจับ อ่า ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ที่จะทำให้ฮาร์โมนิก้าของคุณมี ลูกคอมากขึ้น ดูฟังดูมีเสน่ห์มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนำไป อ่า เป่าเป็นตัวอย่างดูนะครับ ด้วยเพลงฝนตกไหมนะครับ ซึ่งเพลงนี้ผมก็ได้แกะไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครอยากฟังหรืออยากลองฝึกนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เทคนิคแรกนะครับ เป็นเทคนิคการป้องมือ ลองไปฟังเพลงฝนตกไหม เอาแค่ช่วงแรกของเพลงนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเทคนิคการป้องมือ เทคนิคที่สองก็คือเทคนิคการพรมนิ้วนะครับ นะก็คือเทคนิคการพรมนิ้ว เทคนิคสุดท้ายเทคนิคที่สามก็คือเทคนิคการตีลิ้นนะครับ ฮุนลู่ เห็นไหมครับว่าเราไม่มีมือ เราใช้ขาจับเราก็สามารถที่จะทำเสียงให้มันเป็นลูกคอได้นะครับ โอเค ทั้งสามเทคนิคนี้นะครับ ผมก็ฝึกมาจากประสบการณ์ตรง แล้วก็นำมาใช้จริงๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าชื่อจริงๆของสามเทคนิคนี้ชื่อว่าอะไร ถ้าใครรู้มาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอให้ผมหน่อยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบผมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ